เปิดภาพนอกจอท้าวทองกีบม้าซูซี่สุศิราเธอสวยเผ็ดฮอต ถือเป็นตัวละครที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในพรหมลิขิต เอฟ หนึ่ง สำหรับแม่มะลิ มารีกีมาหรือ ท้าวทองกีบม้าที่เรื่องราวชีวิตของเธอเป็นไปตามประวัติศาสตร์ต้องสูญเสียสามีถูกยึดทรัพย์ โดนข่มขู่ข่มเหงจนถูกจับไปขังในโรงม้าพร้อมกับลูกแม้บั้นปลายชีวิตจะได้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง และจบสวยตามที่นางเอกอย่างการะเกดบอก แต่กว่าจะถึงจุดนั้นชีวิตของเธอก็ต้องเจอกับความขมขื่นไม่น้อย เรื่องราวในจอสุดเศร้าแต่ชีวิตจริงนอกจอของซูซี่สุศิราแน่นหนา นั้นบอกเลยว่าตอนนี้แฮปปี้สุดๆ lucky ทั้งเรื่องความรักกับเดนนิสมูรินโลหวานใจนักฟุตบอลไทยลีก รวมไปถึงเรื่องงานอย่างธุรกิจชุดว่ายน้ำแบรนด์ของตัวเองอย่าง เอส ยู เอส ไอ Swimwear ซึ่งสาวซูซี่ก็รับหน้าที่นางแบบประจำแบรนด์ด้วยทำให้เราได้เห็นภาพของเจ้าตัวในชุดว่ายน้ำฮอตมายมก ให้เห็นกันเรื่อยๆแต่ละภาพจะฮอตฉ่าร้อนแรงแค่ไหนไปขมกันแบบเต็มๆเลยค่ะ